ฮึบ ฮึบเป้ฮึบป้าฮึบ
First blood.
ก็กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง E เอ้ยไม่ใช่ EVOS ดินั่นมันเพจ stream เออก็ผม stream ผมจะเริ่ม stream แล้วนะครับตั้งแต่สองทุ่มขึ้นไปเออแล้วก็จบ stream ประมาณเที่ยงคืนนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอืมไปเรียนอะไรอย่างงี้นะครับก็ อันนี้ก็ดูดูตามที่ตัวเองดูไหวนะไม่อย่าไม่ต้องดูจนจบ stream นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับ GMTH Donut นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเข้าห้องก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูตอนช็อตเกมเลยแล้วกันเดี๋ยวไม่รู้เกมไปไหนเดี๋ยวผมไปตามแกก่อนมาครับเกมเริ่มเกมครับจังหวะนี้ GMTH แสนดี VS GMTH Donut นะครับผม มาหมอเอายังอ่ะ ฮึบ ฮึบเป้ฮึบป้าฮึบ
First blood.
อันนี้เขาเรียกว่าเปิดคลิป เปิดคลิปก่อนไงเขาเรียกว่าเปิดหัวเขาแล้ว เขาเรียกว่าเปิดหัวคลิปเขาให้ เขาเรียกว่าเมื่อกี้เป็นการเปิดคลิป ใช่ มาหมอ ใช่เหรอ เฮ้ย เป้งเขาให้ เป้งเขาให้
Nope.
โอเคโอเคโอเคได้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  อันนี้เขาเรียกว่าเปิดคลิปรอบที่สองการอัดตัวใช่การอัดตัวเนี่ย ใช่แล้วมาปั๊บปุ๊บเปี้ยง ปึ๊บ เปี้ยงปึ๊บ เปี้ยงฮึบป่ะ ทำไมกูงัดหัวไม่โดนเลยวะเฮ้ยงงว่ะ รวบ
Nope.
เฮ้ย หมอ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 แป๊บนึงสตกเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยหมอ ไม่มียาแล้วหมอ เฮ้ยผมมีกล่องหนึ่งหมอได้ได้ได้ผมได้อยู่ มาหมอมามามาหมอ
First blood.
ไม่ฟุกนี่หมอโหลากขนาดนั้นอ่ะ ขอกอสามด้วยหมอเพราะว่าเราเป็นไอ้อันนี้เราเราชอบเปิดคลิปกันเยอะเกิน ใช่เราเปิดคลิปเยอะไปหน่อยอัดตัวกันเยอะไปหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าการเฮฮาปาร์ตี้ปาติโกะเขาคนดูจะได้รู้ไงว่าอย่าห้าวกับเจมเจมก็ยิงหัวเป็นเหมือนกันนี่ เออ ใช่ คนแต่คือแต่แต่ดีสอนเจมแต่ว่าเจมก็กว่าแค่นั้นเอง โอ้ยหมอจากกดแช่งั้นดิหมอกดแช่งั้นก็ตายเลยดิ หมอหมอผมว่าผมผมผมว่าผมผมผมพันผมพันก่อนดีกว่าหมอจริงอันนี้จริงนะ มาหมอมามามาครับผมมาครับ เอายังหมอ ฮึบ เปี้ยงเฮ้ย เฮ้ยหมอ
First blood.
เอายังหมอมา ฮึบ เปี้ยงโอ้โหเข้าหัวไปทีนึง ปัญญาโอเคหมอต้องพันแล้วแหละผมว่าเข้าหัวไปดอกแรกนะ อ๋อ เอาก็ต้องใส่หมวกนิดนึงอ่ะซองนะ มาหมอ มามามาครับผมมาครับฮึบวิชานินจาฮึบย่า เปี้ยงเฮ้ย
First blood.
โอ้ผมยอมเลยอ่ะหมอช็อตเนี้ยจริงก๊อตจัดเลยอ่ะ หก
คือไม่ได้ตั้งใจนะ
ซองซองหกนัดหน่อยหมอซองหกนัดหน่อยขอซองหกนัดหน่อย คือหมอไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค นิ้วล็อกนิ้วล็อกโอเคโอเคนิ้วล็อกนะผมวิ่งไปปุ๊บหมอก็กดแช่รอไว้เลยเมื่อกี้ มาครับมาครับเอ้ยหมอใช้ซองไฟด้วยแล้วนะ
ได้เข้าทีม
มามาผมเข้าตีมพอดีเลยมา ปึ๊บวิญญาณจ้า นี่นี่
First blood.
โดนหัวนะหมอมีหัวนะแต่สกอร์ไม่จบหัวใช่
เอาไป พันตัวเมื่อกี้
อีกอีกอีกสักทีไหมหมอซองไฟเรื่องไง
อ่ะมามาต่อไปทีก็ได้
โอ้จบเลยว่ะหมอผมจะเอาหัวหกซะหน่อยเนี่ยเมื่อกี้
เอ้ยลืมลืมซื้อหมวกลืมซื้อหมวกโอ้โหซื้อไม่ทันแล้วหมอ
มามามาหมอมาเอาที่ผมก็ได้มาหมอจะได้รู้ว่าผมยิงหัวเปล่าเนี่ยมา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 
อ่าจะได้จะได้รู้ไปเลยนะ
ใช่จะได้รู้ไปเลยว่าหมวกรถหรือเปล่าน่ะ
ได้รู้ด้วยรู้
เอายัง
เอาแล้วมาดิ
เดี๋ยวเจอวิชานินจาฮึบหนึ่งหนึ่งที ฮึบสองทีล้อหลอกฮึบ
ผมจะตายอ่ะหมอหมอยิงเสื้อตัวผมยิงไม่ตายเลยเนี่ย
เอาแล้วหมอไม่พันยาละโอ้โหผมอุตส่าห์ดอดให้หมอโดดให้หมอพันยาเลย เขาเรียกว่าเปิดคลิปรอบสาม
เออแสดงว่าที่มันเป็นการตาย
นะ
เอาเลยเอาเลย
หมอหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอผมขอพันยาอีกรอบแป๊บนึงผมขอพันยาอีกรอบ มาหมอมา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 
มาดิ
ฮึบ เนี่ย โอ้โหหมอ
First blood.
โอ้ยิงหัวว่าแต่ว่า นี่มา
เกาะเกาะเกาะสามผมเละเทะเลยเกาะสามผมแตกเลยอะ
ไอ้ตรงนี้อ๋อเราไปด้านนี้ด้านนี้
ใช่ใช่เราที่เดิมไงเราโล่งๆไงเราชอบแบบโล่งๆไง มาหมอเริ่มครับผม
เริ่มครับเริ่ม
ฮึบ เยี่ยม หนึ่งทีเยี่ยม
First blood.
หมอเอาปืนอะไรอ่ะหมอเลือกบ้างเฮด
เอาเอาดินขอขอดินเทิร์นอีกรอบหนึ่ง
อะไร ได้ได้ได้หมอแก้แค้นใช่ไหมแก้แค้นเขาเรียกว่าล้างมือ
แก้แก้
เอายังเอาเลยนะ
เอามาเลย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 
ได้ ฮึบเอาไปเม็ดเดียว เยี่ยม
First blood.
เอาไปเม็ดเดียวพอ นี่เป็นไงหมอ
หมอเล่นให้ไหมเนี่ยหมอเล่นเองไหมเนี่ย
เล่นเองดิหมอหมอเล่นเองดิเนี่ยไอโบไม่อยู่แคมป์กันเนี่ยแล้วหมออยู่แคมป์กับไอบูมเนี่ยไอบูมนั่งฟังเพลงข้างนอกเนี่ย มาหมอ เริ่มเลยไหมครับหรือไงจะบอมก่อนไหมหรือไง
อ่าเริ่มเริ่มอ่าขอขอวอร์มทีนึงครับหมอ
นี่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 คนดูคนดูดูผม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 สอนสเต็ปไอ้นี่ไปนั่งใต้บอลไหนหมอโชว์ดิหมอโชว์ดิป้างป้างนั่งใต้บอลนี่ไง นี่ป้างป้างนั่งใต้บอล
อ่า
ป้างป้างนั่งใต้บอลไม่ใช่มาโดนหัวผมนะหมอไม่เอานะ
เออตัวหลุดอ่ะ
เอายัง
เอาเอาเลยเอาเลย
มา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  เดี๋ยวผมให้เม็ดเดียวบอฮึบ ฮึบ หมอพันยาก่อนไหมหรือไงหมอยาไปเลยรอบนี้ผมน่าจะไม่ใช้ยาเนี่ยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
หมอแน่ใจนะ
แน่ใจนะผมให้เม็ดเดียวพอเดี๋ยวอ่ะ มาครับผม
มาครับ
เฮ้ย เฮ้ยเขากระโดดตั้ง
ไหน ธรรมดาจริงไหมตาย
ได้ได้ได้หมอได้อยู่หมอไหวอยู่มามาหมอไหวอยู่
ออกมาไหว
เกือบไปแล้วดอกนี้เกือบไปแล้วหมอเฮ้ยไหวอยู่ ร้อยหมอโอเคจบแค่นั้นพอผมบอกแล้วอย่าเล่นปืนอันตราย ผมบอกเลยคอนโดเจมนี่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ยิงแบบไม่คมอย่างที่คิดนะผมบอกให้
เออ ให้ให้น้องๆรู้นะ
ใช่ให้น้องๆเขารู้หน่อยว่าเจมว่าแข็งแกร่งขนาดไหน
เกมก็ยิงเป็นนะ เออ
ไหนหมอมาเนี่ยมามาตรงเนี้ยนะ
เออ มาครับมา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 
แต่หมอจะสเต็ปล้อหลอกผมไปทีนึงฮึบล้อหลอกฮึบ
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแดงเสือกแต่ไม่ตายนะ ตายนะผมละงงว่ะ หมวกหายเลยบ้างน่ะเม็ดนั้นน่ะ
มา
เจอสเต็ปล้อหลอกไปหนึ่งทีฮึบชึบ
เออ
ล้อหลอกฮึบ เยี่ยมโอ้ยมี damage แดงนะใช่เข้าเข้าหัวหกเลยแต่มันไม่จบสกอร์หัวน่ะ
อ๋อโอเค
หมอหมอจะไป
เดี๋ยวโบเล่นให้
หมอไม่ใช่โบเล่นให้ดิกายเล่นเอง แม่ก็พูดอยู่ตลอดทั้งคลิปอย่างนี้นะ จะให้โบเล่นให้อีกงงว่ะ
เอาเอาเอาอีกสักคลิปไหม
อ่ะอีกสักเกมอ่ะนะ
เอออีกสักเกม
ได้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 หมอ
ให้ ให้ให้คนดูเขารู้
ได้ได้ได้
ว่าแสนดีก็ของจริง
ได้ได้ได้หมอกดเลยต่อเนื่องเลยงั้นนะ
มามา
มาสองเกมติดกันเลย
รอดูเกมสองอะดี เอาเป็นว่าใครอยากดูเกมสองก็พรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมเจอกันหกโมงเช้านะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดแชร์ไปเยอะนะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใครไม่ชอบก็กด Subscribe นะครับ ใครไม่อยากไลค์ก็กด Subscribe นะครับ ใครที่ไลค์แล้วก็กด Subscribe อีกทีนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูเกมสองพรุ่งนี้เจอกันหกโมงเช้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้า